สวัสดีครับ ภูมิทัศน์ กลิ่นศรีสุขครับ ชื่อเล่นชื่อกันย์ ปัจจุบันเป็นนิติกรในรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งครับ ผมอะมีความชอบมีความสนใจในอาชีพนี้ตั้งแต่อยู่ประมาณมสองครับ ตอนนั้นเราก็มีความท้อนะ ท้อในบางวิชาที่รู้สึกว่ามันยากมากๆ แล้วเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในวิชานี้มากเนี่ย ในเรื่องการปรับตัวในเรื่องการมองอนาคตว่าเออเราจะอยู่ตรงนี้ทำอะไรต่อไปเนี่ยมันมีอนาคตหรือเปล่า ระหว่างนั้นมันก็มีอาชีพอื่นๆโผล่เข้ามานะครับ แล้วก็คอยถามตอบตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่เราชอบหรือเปล่า ตั้งแต่ผมเรียนอยู่มัธยมต้น มัธยมปลาย ผมก็เริ่มเห็นทรูปลูกปัญญาแล้ว ตอนนั้นเราไปโครงการของทรูปลูกปัญญาเป็นการฝึกงานของเด็กระดับมัธยมปลายครับ วิชาชีพที่ผมสมัครไปคืออาชีพอัยการครับ ซึ่งโครงการให้เราได้ไปดูงานคลุกคลีกับการทำงานของท่านอัยการทำให้ผมได้เข้าใจกระบวนการ แล้วก็สามารถตอบตัวเองได้มากขึ้นว่าถ้าเราเรียนจบไปแล้วเราต้องทำงานในลักษณะคล้ายๆแบบนี้เราจะพอใจกับชีวิตแบบนี้ไหม ในเว็บทรูปลูกปัญญาเนี่ยก็จะมีเหมือนติวเตอร์ระดับประเทศหลายๆท่านมาติวให้พวกเรา แล้วก็เส้นทางแต่ละอาชีพอาชีพให้เราได้เห็นภาพคร่าวๆว่าจะได้ทำงานอะไรจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเป็นจิ๊กซอว์จุดเล็กๆเหมือนกันนะที่ทำให้เราได้ก้าวเข้าไปสู่พื้นที่ที่เราอยากไปเรียนไปอะไรแบบนี้ครับสำหรับทรูปลูกปัญญานะครับเป็นเหมือนลมใต้ปีกของเราช่วยผลักให้เราได้มีวันนี้ในอาชีพที่เราต้องการ แล้วก็เราก็ยังคงจะก้าวต่อไปครับ
จากวันแรกถึงวันนี้ ทรูปลูกปัญญาภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการยกระดับคุณภาพการศึกษา วันนี้กว่า สามสิบสาม ล้านคนได้ค้นพบความรู้และแรงบันดาลใจจากเรา ส่งต่อคุณค่าและแรงบันดาลใจไม่สิ้นสุด ทรูปลูกปัญญา ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม